เคล็ดลับที่ แปด เคล็ดลับของการคิด ใน The Secret ทฤษฎีหลักของหนังสือคือ เรื่องความคิดมีพลังดึงดูด ถ้าคิดสิ่งใด ก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหา ถ้าคิดสิ่งดี ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ถ้าคิดไม่ดี ก็จะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเช่นกัน ถ้าจะย้อนเวลากลับไปก่อนช่วงอายุสองขวบ ซึ่งยังไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับการคิดบวกคิดลบเท่าใดนัก ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือเหม็น สิ่งนี้คือหอม ไม่เข้าใจว่าอะไรกินได้ อะไรกินไม่ได้ จนเมื่อเติบโตขึ้น ระบบประสาทก็สอนว่า สิ่งที่ส่งกลิ่นเหม็นหรือบูดควรหลีกเลี่ยง เพราะเป็นอันตราย ธรรมชาติสอนให้คิดลบต่อสิ่งเหล่านี้ เพื่อความอยู่รอดของชีวิต วิวัฒนาการของมนุษย์นี้ มีมานับแสนปี ได้สะสมซ่อนความรู้สึกลบเหล่านี้ไว้ในจิตใต้สำนึกอย่างมากมาย เพราะกลิ่นเหม็นเกือบทุกชนิดเป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์